มันก็
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ชัดเจน
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
คู่รักอินดี้
คุณเอกแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเอกอธิบดีเอติรัตน์นะครับ เป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ
โอ
เฮ้ย อยู่ทีมอะไรอ่ะ
้
อยู่ทีมสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ
อ๋อ
เหรอ คุณเล่นตำแหน่งอะไรคะ
กองกลางครับ
กองกลาง
อ๋อเหรอ
นี่เป็นลูกเขา อยู่สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี
เออ
การท่าเรือนี่คือไทยลีกไหม
ใช่ไทยลีกครับไทยลีก
ไทยลีก ถาม
มาดามแป้ง
มาดามอ๋อมาดามแป้งเหรอ
ใช่ครับผม
เพิ่งได้แชมป์มาด้วยเพิ่งได้แชมป์มา
ได้แชมป์มาด้วย
ใช่เพิ่งได้แชมป์เอฟ
อ่า
เอ คัพมาครับ
นี่
ใส่ไปเลยโอ้ขอบคุณมาก
เออ
เอ้ยอะไร
นะ ใส่ใจเชียร์เขาไง
อ๋อโอเค
เออเออแล้วมามาดามเฮงว่าไงบ้างคะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แฟนเขา
แฟนเขา
แล้วคุณบิวไปรู้จักกับเขาได้ยังไงอ่ะ
มาดามเฮง
ก็เรารู้จักกันมาประมาณ สิบ ปีแล้วครับ ก็เขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน เขาอยู่ม หก เราอยู่ม สี่ ครับ แล้วก็
อุ๊ย
โอ้สองปี
นี่คุณ
แล้วก็ไปจีบเขาช่วงนั้นเราอยู่โรงเรียนชาย แล้วก็มีผู้หญิงมปลายอะไรเงี้ย ก็เขาก็เป็นสาวฮอตของโรงเรียน
อ่า
แล้วก็ไปตามจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จีบไม่ติดค่ะ
อ่า
เพราะว่าเราสวยมากเลยเออ แล้วมันไปติดตอนไหนอะเออ
ไหนไหนเล่าสิฮะตอนนั้นเราฮอตขนาดไหน
ก็ตอนนั้นก็มีคนมาจีบ เยอะเหมือนกันค่ะแล้วด้วยความที่เขาเป็นคนขี้อายไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ก็เลยจีบไม่ติดค่ะ
อ๋อเห
อืมเขาจีบ
ตอนนั้นใช่
รอ
เรายังไงฮะคุณคุณบิว
ก็คอยมาดูตารางเรียนแบบส่องตารางเรียนว่าวันนี้บิวเรียนห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามโรงอาหารตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปดักรอหน้าประตูอะไรอย่างเงี้ย
ไปยืนอ่อยๆเขาแต่ไม่ได้มามีการเปิดสนทนาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คุยคุยกันครับ แต่ว่าเราเราก็ลุกเต็มที่แต่เขาก็เหมือนแบบเขาก็ฮอตน่ะเขาเขาเลือกได้อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วเขาสวยมาก
ตอนนั้นทำไมถึงเขาถึงไม่อยู่ในสายตาเราเลยเพราะอะไร
จริงๆก็อยู่ในสายตาค่ะแต่ว่ามีอีกคนนึงเข้ามาแล้วพุ่งกว่า
อ่า
ๆ อ๋อ ไปแพ้ แพ้ตรง
เออ
ไป
นั้น
ใช่
แพ้ไปแพ้
เพราะของเขาปล่อยพุ่งออกมาแค่ปิ๊ดเดียว
อ่า อันนั้นพุ่ง
พูด นี้เออ
ออร่าที่แบบพุ่งฟริ้วเอ
เออตรงนี้ฮะ
อบิวก็เลยแบบ เฮ้ย มันเตะตา
เออ
แทนที่จะได้ตังค์เพิ่ม
เตะตา
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นไงบ้างฮะจีบเขาไม่ติด
ก็บอกให้
fail fail นิดนึงครับ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันไหมจะได้ไม่ต้องมีวันเลิกกัน
อ่า
เออ
อะไรประมาณนี้แล้วเราก็ เลย
keep contact มาเรื่อยๆ เลยค่ะ
keep contact มาเรื่อยๆก็รู้จักกันก็คุยกันตลอดก็เป็นพี่น้องกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ระระยะเวลาก็ประมาณสิบปีเนี้ยค่ะก็คือเขาก็ตามจีบสามครั้ง
อืม
ค่ะ แล้วก็ครั้งที่สามถึงจะจีบติด
ทำไมเราถึงใจอ่อนชอบเขาเพราะว่า
เออ
ก็ครั้งที่สามที่มาจีบเนี่ยหนูเริ่มแก่แล้ว ช่วงนั้นก็คือไม่มีแฟน
หมดเวลาเล่นตัว
ไม่ success กับคนก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาเข้ามาแล้วเหมือนเขายังเป็นคนเดิมเมื่อสิบปีที่แล้วอยู่
ๆอืม
เราก็เลยบอกเขาว่าให้เขาแสดงตัวตนออกมาให้เต็มที่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราโอเคอ่ะเดี๋ยวเราขอเป็นแฟนเอง
เอ
อ๋อ
ค่ะ
อ
เขาก็เลยแสดงตัวตนออกมาเต็มที่ด้วยกัน
Hey Bill
เตะเตะคุณบิว
ไปกินข้าวเปล่า ไม่หรอกเขาไม่ได้ป่าเถื่อนขนาดนั้น อะไรที่โดนใจเราทำให้เราตัดสินใจว่า ชอบ
ก็เอกเขาเป็นคนกตัญญูมากๆค่ะสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เรารู้จักเขาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็จนถึงทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้ว ทุกอย่างเขายังเป็นเขาคนเดิมเมื่อวันนั้นความเสมอต้นเสมอปลายค่ะลักษณะการพูดการคุยอะไรคือไม่มีเปลี่ยนเลยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกี่ปีมาแล้วคะ
อืม
ถ้าคบกันจริงๆก็สองปีแล้วครับ
อืม
อ่า
แล้วก็ พอผมพอเขาขอผมเป็นแฟนปุ๊บแล้วประมาณ หกเจ็ด เดือนให้หลังผมก็ชวนเขาไปเที่ยวเวียดนามแล้วเขาก็แล้วผมก็แอบนัดกับเพื่อนว่าจะไปขอเขาแต่งงานที่นู่นแล้วผมก็ได้ขอเขาแต่งงานที่ประเทศเวียดนามเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
อ๋อเหรอ
ย ดีใจด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
น่ารักน่ารัก
แล้วคือการที่เขาเป็นนักฟุตบอลอ่ะสาวๆชอบมากรีดการ์ดเยอะเออ
ใช่ค่ะอันเนี้ยคือเป็นจุดแรกเลยที่วันที่เขาเข้ามาจีบเรารอบที่สามแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเขามีชื่อเสียงแล้วเขาเขาจะมาจริงใจกับเราหรือเปล่าจะเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบไม่อยากไม่อยากที่จะต้องมาเจ็บซ้ำๆอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกให้เขาแสดงตัวตนออกมาทำทุกอย่างที่อยากทำตั้งแต่วันแรก
อื
ที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม แล้วเขาก็คือซื่อสัตย์ไม่มีเรื่องผู้หญิงเลย
ไม่มีเลยค่ะ
เคยเช็คเรื่องผู้ชายเพื่อนร่วมทีมเขาบ้างไหมคะ
โอ้คิดคิดอยู่ค่ะ ไม่เคยเลยเรื่องนี้
เออ
ดูไว้บ้างนะฮะตรงเนี้ย
ค่ะ
ตรงเนี้ยเหรอคะ
วาง วางแผนจะมีทายาทกันเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็คิดว่าหลังจากแต่งงานแล้วก็จะแต่งงานกันสิ้นปีนี้เลยครับแล้วก็
ค่ะ
คิดว่าหลังแต่งงานก็ มีเลย ครับ
จัดเลย
จัดเลยจัดหนักแน่นอน
อ่า
เอามาถึงวันนี้รู้จัก
ยิง ยิงให้แฮตทริกไปเลย
แฮตทริก
เตะบอลเตะบอล
เออแล้วมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกกันบ้างอ่ะบิวก่อนบิวอยากจะบอกอะไรกับเอกบ้าง
ก็ จะเป็นคู่รักอินดี้ที่กินทอฟฟี่ทุกวันไปกับเอกแบบเนี้ยค่ะตลอดไป
เออและเอกนะคะ
ก็สำหรับผมนะครับก็ ขาดแว่นโลกคงเบลอขาดเธอโลกคงพัง
อ้า
รู้แล้ว ใส่แว่นมาเพื่อนี้ใช่ไหม ปกติเตะบอลไม่ใส่แว่น
อ่ะก็ถือว่าเป็นอาคู่รักอินดี้น่ารักอีกคู่หนึ่งนะคะเป็นกำลั่งใจให้นะคะให้มี
ฮะใช แสดงความยินดีล่วงหน้ากับงานแต่งด้วยนะฮะ
ใช่แล้วขอให้มีทายาทเร็วๆนะ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
จัดหนักๆสมใจอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กอดคนหมดใจกอดคนยิ่งกอดเท่าไรยิ่งกอดเท่าไรยิ่งกอดคนหมดใจ กอดไปยิ่งแน่นยิ่งว่างเปล่า อ้อมแขนที่คุ้นเคยยิ่งชิดก็เหมือนยิ่งห่างไกลอุ่นแค่กายแต่มันหนาวใจมันหวั่นไหว มันปวดร้าว